สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาอยู่กับยุ้ยนะคะในคลิปนี้นะจ๊ะวันนี้เนี่ยยุ้ยสั่งของมาแบบว่าสั่ง Grab ทุกคนสั่ง Grab ออนไลน์สั่ง Grab เพราะว่าออกไปไม่ได้ก็คือฝนตกฝนตกทั้งวี่ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเฮ้ยกินคนเดียวอ่ะต้องเยอะขนาดนี้ไหม <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะสั่งผ่าน Grab Food นะทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแต่ถามว่ากินหมดไหมดีกว่ามาดูกันอันแรกเฮ้ยแบบเริ่มจากอะไรก่อนอะเฮ้ยขอขอรวบผมก่อนนะเพราะว่าเฮ้ยชั่วโมงกินอะแน่มาอันแรกอันแรกแบบเบาๆก่อนนะอันเบาๆอันนี้ <laughs> เบาเบาที่สุดแล้วอันนี้ยุ้ยสั่งมาจากร้านชื่อร้านอะไรอะเอ้ยจำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวแปะเดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้แล้วกันเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่แถวถนนจันทร์นะทุกคนอยู่แถวถนนจันทร์นะจ๊ะอยู่ใกล้ๆบ้านเลยอันนี้อันแรกมันคือลาบวุ้นเส้นทะเลทุกคนขอชิมขอชิมนิดนึง <laughs> หิวแหละกุ้งก่อนเลยอืมอืมเผ็ดนะ <laughs> อืมอืมอร่อยลาบใช่มันคือลาบแต่มันคือเผ็ดพริกเอาออกกินน้ำก่อนอันนี้มีชื่อว่าตำไหลบัวปูม้ากุ้งสดคุณดูปูม้าอ่ะดูปูม้าพริกเอาออกก่อนมันต้องเผ็ดแน่เลยอ่ะปูม้าโฟกัสไหมกุ้งกินเลยกินเลยกุ้งก่อนกับไหลบัวต้องเผ็ดแน่ๆชิมไหลบัวก่อนไหลบัวไหลบัวปลาร้าคือนัว เผ็ด ปูม้า นัวไม่ไหว ขอข้าวเหนียวหน่อย <laughs> เผ็ด อืม ฟิน อืม ปกติยุ้ยไม่กินเผ็ดนะทุกคน ส้มตำนี่พริกสองเม็ดนี่คือแบบ เผ็ดซีดแล้วอะ แต่นี่คือแบบ อร่อย อันนี้คือ ตำ จริงๆมันคือตำกุ้งสดไข่เค็มนะ แต่ว่า ยุ้ย request เป็นกุ้งกุ้งสุก เพราะว่า ไม่ค่อยสันทัดเรื่องของดิบเท่าไหร่ แต่อันนี้คือดิบอะ <laughs> ที่กินไปก่อนหน้าคือดิบ ปลาร้าคือแบบ แซ่บ ถามว่า กินคนเดียวหมดหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้ อืม อืมไข่แดงเค็มคืออร่อย น้ำตาไหลแล้วนะ แต่อันเนี้ยเปรี้ยวนิดนึง ถ้าคนชอบแบบเปรี้ยวๆก็ได้ แต่เยอะไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว แต่ว่าได้ อร่อย มันคือตำหรือมันคือยำ จำไม่ได้เหมือนกันที่สั่งมา <laughs> แต่ว่าอร่อย ดูอันนี้ อันนี้ แน่ สีสันแบบสดใสมาก เข้ากับเสื้อเจ้วันนี้เลยเนี่ย ตำข้าวโพดไข่เค็ม ทุกคน และกุ้งสดที่สุกแล้ว <laughs> อันนี้ request ร้านเขานะ ไม่ใช่แบบว่าเขาทำเป็นกุ้งสุกมาให้นะ request ว่าขอเป็นสุกทุกคน ชิมก่อน อันนี้เป็นตำไทยนะ ไม่ได้ใส่ปลาร้า อืม ได้ ได้อยู่ ได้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  ข้าวโพด อืม อืม ได้ เป็นตำไทย โอ้ไข่เค็ม <laughs> เค็มจริงเค็ม อืม อืมอร่อยนะ อืม จานนี้คือ love สุด ปลาร้าแบบนัวแบบ ปูม้าแล้วแบบอ๋อ ชั่วโมงเนี้ย ต้องมือแล้วแหละ <laughs> เวลากินเขาไม่พูดกันนะทุกคน เวลากินคือต้องเงียบ <laughs> คือยุ้ยอะ กินไปใช่ปะ แล้วก็มีแมวอ้วนอะ นอนมอง กินไม่ได้ ขอมอง เผ็ด เผ็ดจริง เผ็ดจริงๆ เนี่ยนัวสุดเนี่ยอร่อยมาก ยำไหลบัว กุ้งสด อร่อย วันนี้ตอนแรกอะคิดจะไปเที่ยวนะทุกคน จะออกไปข้างนอก แต่ว่า ใดๆก็คือฝน ออกไปไหนก็คือยากก็คือฝน เบื่อสุดๆ เผ็ดจนหน้าแดงแล้ว สังเกตเห็นปะ <laughs> ปากนี่ เบิร์นแล้วนะ ไม่ต้องทาลิปจ้า แดงโดยธรรมชาติ อิ่ม ไม่ได้ ปูม้าของฉันจะทิ้งไม่ได้ จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคน <laughs> ก็แค่ มานั่งกินให้ทุกคนดูแล้วแหละ ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้ จบคลิปเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยว ไปนั่งให้หายเผ็ดก่อน แล้วจะมากินต่อ เพราะว่าจริงๆยังไม่อิ่ม แต่คือมันเผ็ด กินไม่ได้ทุกคน ขอเวลาพักแป๊บ เจอกันใหม่ คลิปหน้า นะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ แล้วก็ฝากร้าน ฝากร้านให้เขาได้ไหม ก็ฝากร้านให้เขาแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่า มันอร่อยทุกคน แต่ว่า request ด้วยนะ ถ้าใครไม่กินเผ็ด หรือยังไง อะไรยังไงก็ request เขานะจ๊ะ อันเนี้ย เป็นความผิดของตัวเองว่าลืม request ว่า ไม่เอาเผ็ด ก็เลยได้มาแบบเผ็ด <laughs> นั่นแหละ ก็ไปสั่งกันได้นะจ๊ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะจ๊ะ เขาอยู่ซอยจันทร์สามสิบสองนะ ชื่อร้านเดี๋ยวแปะให้ตรงนี้นะ เพราะว่าจำชื่อร้านไม่ได้จริงๆ นั่นแหละ ไปก่อน เผ็ดมาก ไม่ไหว บ๊ายบาย